วันนี้ผมเห็นข่าวหนึ่งนะที่เขาบอกว่าไปเจาะเลือดแล้วปรากฏว่าเป็นไขมันมากกว่าเลือดอย่างนี้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้าง หนึ่ง ตับอ่อนอักเสบ สอง เรื่องของช็อก สาม เรื่องของเบาหวาน สี่ เรื่องของโรคหัวใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาการเจาะเลือดออกมาแบบนี้แล้วมันสูงแบบนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าคุณเนี่ยมีไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายเนี่ยสูง เพราะฉะนั้นไปดู ห้า วิธีในการลดไตรกลีเซอไรด์หรือเรียกง่ายๆว่าไขมันเลวอีกหนึ่งตัวแล้วกันว่าทำยังไงมันถึงจะลดลงได้ไปดูนะครับ ข้อที่หนึ่งครับลดน้ำตาลและแป้งขาวคำว่าลดน้ำตาลและแป้งขาวมันช่วยอะไรครับมันช่วยอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลากินน้ำตาลกับแป้งขาวเข้าไปแล้วเนี่ยตับเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำตาลกับแป้งขาวทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูปของคำว่าไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยหนึ่งถ้าอยากลดลงก็อย่าเพิ่งเพิ่มเพราะฉะนั้นน้ำตาลและแป้งขาวมีอะไรบ้างครับหนึ่งน้ำหวานชานมอัดลมสองผลิตภัณฑ์ครับดูให้ดีๆครับว่าที่เรากินเข้าไปมันมีคำว่า fructose corn syrup หรือเปล่าหรือที่เราเรียกกันง่าย ๆว่ามันคือน้ำตาลข้าวโพดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าตรงนี้เราดูแลดีนะครับมันมีโอกาสที่จะลดไตรกลีเซอไรด์ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง very good มากข้อที่สองที่บอกว่า work แล้วช่วยได้อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการกินไขมันดีโอเมก้าสามนะจ๊ะซึ่งโอเมก้าสามเนี่ยเป็นไขมันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้เพราะนั้นวิธีการก็คือว่าพอร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้เราเองจำเป็นต้องรับเข้ามาเพราะว่ามันช่วยหลายเรื่องคราวนี้พอกินเข้ามาแล้วช่วยอะไรหนึ่งช่วยลดการสร้างไตรกลีเซอไรด์ที่ตับสองเพิ่มการสลายไตรกลีเซอไรด์เข้าไปอีกยกตัวอย่างเช่นการกินปลาคือต้องเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะจ๊ะเช่นพวกปลาแซลมอนปลาแมคเคอเรลเนาะหรือถ้าเกิดเป็นปลาไทยเนี่ยต้องกินประมาณสักปลากระพงแดงปลากระพงขาวพวกนี้จะมีโอเมก้าสามสูงซึ่งจะสามารถลดได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนแต่ข้อเสียคือมันต้องหาซื้อว่ะเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถสร้างเองข้อสามเนี่ยหลายคนก็จะอยากรู้ว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดดื่มแอลอ่ะดื่มแอลอ่ะช่วยหรือเปล่าการงดแอลเนี่ยช่วยมากๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโดยปกติแล้วตับมนุษย์เราเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยตับเนี่ยจะคอยทำหน้าที่คือคอยจัดการเผาผลาญไขมันที่ไม่ดีออกไปก็คือเอาไตรกลีเซอไรด์ออกไปแต่คราวนี้พอเราดื่มแอลไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์อะไรก็ได้เหอะที่มันเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยตับก็จะบอกว่าเอาจะให้เผาผลาญไขมันไปถึงไหนจ๊ะในเมื่อตอนนี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันเข้ามาจ่อหน้าบ้านแล้วเพราะฉะนั้นตับก็บอกว่างั้นเราจัดการแอลกอฮอล์ก่อนไหมแล้วค่อยจัดการไขมันพอเราจัดการแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ปรากฏว่าไขมันก็ค้างค้างค้างมันก็เลยทำให้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงขึ้นมาและสุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นไขมันพอกตับจากการดื่มแอลกอฮอล์เยอะข้อสี่ครับการออกกำลังกายต้องออกกำลังกายขนาดไหนถึงจะลดไตรกลีเซอไรด์ได้ผมแนะนำให้ดูวิธีการคือข้อที่หนึ่งนะอ่ะถอยไปไกลวิธีการออกกำลังกายนะแนะนำว่าให้เดินแบบเร็วสลับช้าอย่างน้อยคืออ่ะช้าช้าเอาเร็วเร็วเร็วช้าช้าช้าเอาเร็วเร็วเร็วช้าช้าช้าเอาเร็วเร็วเร็วต้องทำอย่างนี้ครับเร็วสลับช้าครับเร็วหกช้าหกก็ได้นะครับอันนี้ได้หมดเลยขอให้เดินอย่างนี้เพราะไม่งั้นเนี่ย no work สองคือการ weight lifting ซึ่งการเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยจะช่วยทำให้เรื่องการเผาผลาญไขมันดีขึ้น weight lifting ใช่อะไรครับทำนี้ครับ squat ครับหนึ่ง สอง สาม วิดพื้นครับฮึบฮึบฮึบพลิกกำแพงก็ได้ครับทำเถอะครับเชื่อผมมันช่วยได้และ เอช ไอ ไอ ที ผมเรียกง่ายๆวงการเบเบ้คือทำอะไรฮึบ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 หนึ่งสองฮัจจ้าฮัจจ้าฮัจจ้านี่คือ เอช ไอ ที การออกกำลังกายเนี่ยมันจะดูสองอย่างหลักๆอย่างที่หนึ่งก็คือเพิ่มความเข้มข้นกับอย่างที่สองคือระยะเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากออกหนักก็ออกเวลาน้อยถ้าอยากออกแรงน้อยก็ใช้เวลานานๆก็ช่วยได้และข้อที่ห้าครับก็คือการลดน้ำหนักแหละลดน้ำหนักไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยลดเรื่องของไตรกลีเซอไรด์อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนลดไตรกลีเซอไรด์ครับ keyword สำคัญคือหนึ่งเลือกกินให้ดีเลือกกินให้ถูกก็คือกินไขมันที่ดีคือโอเมก้าสามเนาะกินพวกผักเนี่ยเยอะๆผลไม้เนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับจะได้ป้องกันตัวเองจากโรคหัวใจตีบเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบเบาหวานไขมันพอกตับและโรคอื่นครับขอบคุณครับ